ขุดคลองขึ้นนะคะ ขุดเพิ่ม คันทางนี้ขึ้น อีก ตอนนี้ได้เกือบเท่าฝั่งนี้แล้ว เสริมขอบสระขึ้น จากที่ฝั่งนู้นเตี้ยๆนะคะ จะต่ำกว่า นะคะ ตอนนี้ก็ได้เสริม ขอบขึ้นนะคะ เพื่อให้มันสูงนะคะ ตอนนี้ก็สูงเกือบเท่าเท่าฝั่งนี้แล้ว ไม่หักเลยไอ้นั่นอ่ะ พั่ว พั่ว มันอ่อนไหมอะ ต้องเอาอีกอย่างปลายแหลมมา
เดี๋ยวไปให้ช่างเขา เสริมตัวนี้ให้
นะคะ นี่ก็ได้สูงเยอะมากเลยนะคะ จากที่ มันจะต่ำนะคะ ต่ำมากเมื่อก่อนนี้นะคะ ตอนนี้ก็สูงนะคะ สูง สูงมากแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้โกยให้ไปติดเสา เมื่อก่อนจะแค่ คันจะแค่หัวเข่านะ ตอนนี้ก็เลยเอวขึ้นมาแล้ว โดยการขุด ขุดตรงขอบข้างมันนะคะ เสริมขึ้นไป มานี่ มานี่ มานี่เลย บุญมี มานี่เลยลูก ไม่ต้องไปช่วย ทำยิ่งกว่าเครื่องจักรอีก ตอนนี้เสริมสูงเลยเอวแล้วนะคะ ที่แรกก็แค่หัวเข่านะคะ คันคูที่นี้ตรงนี้นะคะ ขอบมันแค่ไหน ไอ้ที่ไอ้ที่สระมันอยู่ตรงไหน
อืม
นะคะข้างนี้ก็คือจากเมื่อก่อนมันจะเป็นพักนะคะคราวนี้เราก็ขุดลงนะคะแล้วก็เสริม คูขึ้นนะคะสูงสูงสูงคูฝั่งฝั่งที่ติดทุ่งนานะคะมันต่ำนะคะ ที่แรกมันจะต่ำมากนะคะตอนนี้ก็เลยเอวแล้วนะคะก็ ถ้ามันแห้งลงไปอีกเราก็จะเสริมอีก ให้มันได้เท่าหน้าอก ไม่ต้องใช้รถ คนทำเอง นะคะที่แรกเราคิดว่าเราจะใช้ดินตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ
ใช้ดินก็เสียเงินจ้างคนก็เสียเงิน อืมอย่างน้อยก็สองสามพันแล้วเนี่ย
อะไรนะ
อย่างน้อยก็ต้องสองสามพันแล้วไปจ้างคนน่ะ
อืม
ไปจ้างทำไมทำเองไม่ดีกว่าเลย
นี่นะคะพอน้ำแห้งมันจะเป็นพักตรงที่เมื่อก่อนมันจะเป็นพักกันกันกันซุดของของขอบสระนะคะตอนนี้ น้ำน้ำที่แรกขุดมามันจะ ตรงนี้มันจะมองเห็นเป็นขอบเป็นพัก ตอนนี้เราก็ใช้ขอบตรงนี้นะคะขุดเสริมขึ้นมาเรื่อยๆ ขุดกี่วันแล้วเนี่ย
สอง
ขุดสองสามวันแล้วนะคะ แมวก็โอ้โหค่ะพี่น้องเอ้ยแมวกับหมากับคนนี่ก็ได้ คนอยู่ตรงไหนมันก็อยู่
สีพอไหมล่ะ
ไม่พอ พี่โลให้ทาแค่นั้นเดี๋ยวก็จะทาสีใหม่อีกปล่อย เขาให้ทาแค่นั้น อ่ะ นี่นะคะก็ ตอนนี้สูง เลยเอวแล้วนะคะดินตรงนี้เราก็จะขุดไปเรื่อยๆนะคะต้องใส่พั่วนะคะ พั่วไม่พอเออพั่ว ก็นี่ยังวะ พั่ว ปลายมันแหลมไม่พอนะคะมันเป็นพั่วทู่ เดี๋ยวต้องไปซื้อพั่วแหลมมา นี่ยิ่งกว่ารถแมคโครอีกเด้อนะคะพี่น้องคะยิ่งกว่ารถแมคโครน้อยอีกนะคะนะ สูงคักแล้วนะคะเลยหน้าพังฝุ่นแล้วนะคะตะกี้ต่ำกว่านี้ นี่นะคะ ใช้ขุดแบบนี้เลยพั่วก็จะพังแล้วดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้ว ขุดสามสี่วันแล้วนะคะพอดีพี่หนึ่งไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปวันนี้ก็ได้อยู่ก็เลยได้ถ่ายคลิป โอ้ยพากันมาเต็มแล้วมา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 นี่มานี่ อืมนะคะก็จะจะตักดินจากตรงนี้ขึ้น เห็ดประปันของเจ้าของได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาบัวกัน ก๊อปอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวไปเอาบัว อืมนี่นะคะคันคู เราจากเมื่อก่อนต่ำๆเนาะเดี๋ยวพี่หนึ่งจะไปดูภาพเก่าๆนะคะ มาเปรียบเทียบนะคะ นี่นะคะใช้แรงยิ่งกว่ารถแมคโครอีกค่ะ นะคะพี่น้องนะคะยิ่งกว่ารถแมคโครน้อยอีก นะกะสิพากันมาเห็นอย่างละโซ โอ้ยเนาะ นะ <laughs> ลูกสมุนกับพ่อลูกสมุนเด้อพี่น้อง <laughs> มาเมดบ้าน โกโก้มานี่ โกโก้ แมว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  โกโก้ ไอ้หลงไอ้ก้าวไอ้มารวยมารวย ถุงเงินถุงทองมานี่เร็วเร็วจะไปตามปะโกโก้
เรียกกันมาไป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 เรียกมันไป
มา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  มาเร็ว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 กินข้าวเร็วเร็วเร็ว
โก้โก้โก้
โกโก้มามา มานะคะ แมวก็เต็มพี่น้องเอ้ย